ก็เอ๋ยก็ไก่ข้อไข่อยู่ในเล่าขอขวดของเราข้อควายเข้านาข้อคนครึ่งข้งขอระคังข้างฟ้าของูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี้่อโซลามีชอกระเชอคู่กันยอดหญิงโซฟาดยดาสวมพันต่อประตักหุน เข้ามารองเทอานั่งบนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอนเนไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ทอเต่าหลังตุงทอทุ่งแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอนูว่คักไข่บาใบไม้ทับทงทอปลาตาคมทอพึ่งทำรังพอฟ้าทนพานพอผพานวางตั้งพอฝันสะอาดจังอส างใกลหม,มอมาคึกคักยอยักเขี้ยวใหญ่รอนเรือพายไปรอนลิงไปเราว,ว่าแวะลงยาสอดสลาเงียบเงาสอดสีหนวดยาวสอสเสื้อดาวขนองขอหีดใส่ผ้ารอสุลาท่าพยอมขออ่างเนื้องนองขอโนคู่ตาโต